สนับสนุนโดย Gigabyte Deva Natural MSI Gaming Notebook Corsair Doraku และ Acer
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา ไอ ที Reborn เมย์ค่ะ มีน้องๆ หลายๆ คนค่ะ ถามกันเข้ามาเนี่ยเยอะเลยนะว่า gaming โน้ตบุ๊กราคาสักประมาณ สามหมื่น มีรุ่นไหนที่มันน่าสนใจบ้างค่ะ วันนี้ค่ะเมย์ก็เลยมีมาแนะนำกันหนึ่งตัวเป็น gaming โน้ตบุ๊กจากทางค่าย MSI นะคะในซีรีส์ จี พี ซึ่งซีรีส์นี้ของเขาเนี่ยจะเป็น gaming โน้ตบุ๊กที่ในในเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงาน ทั้งความแรงแล้วก็ระบบระบายความร้อนค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของราคาเนี่ยแหละที่เราสามารถจับต้องได้นะคะ อย่างรุ่นที่เอามาให้ดูวันนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็น ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด ด้วยนะ แล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอที่เรียกได้ว่าเป็นระดับกลางๆ รองรับเกมทุกเกมเลย <laughs> นี่ มาดูกันเลยค่ะกับเจ้าตัวนี้ MSI GP หกสอง หก คิว เอฟ Leopard Pro ตัว ซี พี ยู ไอ เจ็ด ที่บอกไปค่ะ ก็คือตัว ไอ เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช คิว นะคะ เป็นตัว Skylake นั่นเอง ส่วนการ์ดจอค่ะ ก็คือตัว เก้าหกศูนย์ เอ็ม นะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขามีแรมมาให้เป็น ดี ดี อาร์ สี่ แปด กิกค่ะ อ่ะ ไม่ว่าเรามาดูกันเลยนะ เริ่มที่ดีไซน์ของมันกันก่อนเลย ดีไซน์ของฝา cover ค่ะ ก็มาในโทนแบบเรียบหรูดูดีเลยนะคะ ใช้เป็นพลาสติกสีดำออกเมทัลลิกนิดนึงค่ะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโลโก้มังกร ส่วนด้านบนก็มีโลโก้ MSI มาให้ค่ะ ตัวฝาพับค่ะ เปิดปิดได้ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะคะ แล้วก็สามารถเปิดได้กว้างสุดประมาณนี้ค่ะ ด้านข้างของตัวเครื่องค่ะ ก็เรียกได้ว่ามันเป็น gaming โน้ตบุ๊กที่ขนาดเนี่ยไม่ได้หนาเลยนะคะ ส่วนที่หนาที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้ามิลลิเมตรค่ะ ส่วนบางที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะคะ พอมองเข้ามาเราก็จะเห็นเป็นสอง texture ค่ะ ก็คือด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเห็นเป็นพลาสติกสีดำด้านนะคะ ส่วนด้านบนจะเป็นพลาสติกสีเมทัลลิกเหมือนกับที่ตัวฝา cover ค่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อกันบ้าง พอร์ตแรกสุดค่ะ เป็น Kensington Lock ต่อมาเป็นพอร์ต แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ค่ะ มีมาให้หนึ่งพอร์ต แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อกราฟิกค่ะ ก็คือจะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Mini Display Port นะคะ รองรับการต่อจอแยกได้สองจอค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสูงสุดจะได้ที่ระดับ สี่ เค สามสิบ เฮิร์ตซ์นะคะ ต่อมาเป็นพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มีมาให้อีกหนึ่งพอร์ตค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบ Type C ค่ะแล้วก็สุดท้ายเป็น Audio Jack นะคะ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Audio Boost ค่ะ ก็คือเขาจะใช้เป็น Go Jack แบบนี้นะคะ ช่วยลดสัญญาณรบกวน เวลาที่เราเสียบอุปกรณ์เข้าไปเนี่ย เสียงมันก็จะเคลียร์ชัดใสมากยิ่งขึ้นค่ะ พอร์ตนี้สำหรับไมโครโฟน แล้วก็พอร์ตนี้สำหรับหูฟังค่ะ อีกด้านหนึ่งค่ะ ก็จะมีเป็น ดี วี ดี Combo มาให้หนึ่ง Drive นะคะ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มีมาให้หนึ่งพอร์ต ช่องเสียบ เอส ดี card แล้วก็สุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์ส่วนด้านหลังค่ะ ดีไซน์ออกมาเนี่ยเหมือนจะดูเรียบๆนะ แต่ว่าก็แฝงความโดดเด่นเอาไว้ด้วยเส้นสีแดงแบบนี้ค่ะ นี่ก็ทำให้ดูสวยงามขึ้นนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับการระบายความร้อนเนี่ยสองฝั่งเลย ส่วนดีไซน์ด้านหน้าตัวเครื่องค่ะ พอพับฝา cover ลงมานะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ค่ะ นี่มีลายเส้นสีแดงลากผ่านนะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ค่ะ มีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะมาให้ ดีไซน์ใต้ตัวเครื่องค่ะ ก็มาในโทนสีดำนะคะ เป็นพลาสติกแบบนี้ค่ะ แล้วก็อย่างที่เมย์บอกไปว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของการระบายความร้อนนะคะ นี่ ช่องสำหรับระบายความร้อนเนี่ยมีมาให้เนี่ยเพียบเลยนะ กระจายอยู่แทบจะทั่วเลยละค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเขาจะใช้เป็นเทคโนโลยี Cooler Boost สาม ค่ะ จะมีพัดลมมาให้เนี่ยสองตัวนะคะ แยกกันทำงานค่ะ ช่วยระบายความร้อนให้กับทั้ง จี พี ยู แล้วก็ ซี พี ยู เลย แล้วก็มีตัว heat pipe มาให้ด้วยนะคะ แล้วตรงบริเวณนี้ค่ะ ก็จะมีจุกยางกันลื่นมาให้ทั้งหมดเนี่ยสี่จุด มาต่อกันที่หน้าจอบ้างค่ะ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะคะ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วค่ะ ความละเอียดจะอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี เลยนะคะ แล้วถึงแม้ว่าจอตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่จอ ไอ พี เอส ค่ะ แต่ว่า เอ็ม เอส ไอ เขาก็ใส่เทคโนโลยีมาให้นะคะ ที่มีชื่อว่า Wide Angle Display ค่ะ ก็คือตัวนี้เนี่ยองศาในการมองเนี่ยมันจะกว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเลย ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมองจากด้านซ้ายสุดหรือว่าขวาสุดเนี่ย สีสันความคมชัดของภาพเนี่ยจะไม่มีผิดเพี้ยนค่ะ แล้วหน้าจอของเขาค่ะ ก็ยังเป็นแบบ anti-glare ด้วยนะคะ ก็คือจะช่วยลดแสงสะท้อนค่ะ เวลาที่เราใช้งานไปนานๆเนี่ยมันก็จะช่วยถนอมสายตาเรานะคะ ต่อมาเรื่องของความสว่างของหน้าจอค่ะ เดี๋ยวเมย์จะลองปรับให้ดูนะ อันนี้เป็นเลเวลที่สว่างที่สุดและ ส่วนถ้าปรับมืดสุดก็จะอยู่ที่ <laughs> นี่ประมาณนี้เลยนะ คือตั้งแต่รีวิวมาอันนี้เนี่ยมืดสุดและขนาดเมย์เสียบอะแดปเตอร์แล้วด้วยนะคะ ถ้ามืดขนาดนี้นะปิดไปเลยดีกว่าไหมอะแต่จริงๆแล้วค่ะที่หน้าจอมันมืดขนาดนี้เนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่นะคะ ก็คือเวลาที่เราไปเล่นในที่ที่มืดๆหรือว่าแสงน้อยๆเนี่ยมันก็จะช่วยถนอมสายตาเราค่ะ เพราะว่าแสงที่มันเข้ามาเนี่ยก็จะไม่เยอะนะคะ อันนี้เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับพวกที่แบบต้องแอบซุ่มเล่นเกมตอนกลางคืน กลัวแม่ด่ามั่งกลัวเมียด่ามั่งต้องไปมุดๆเล่นแบบไม่ให้แสงลอดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็เรียกได้ว่า เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เกมเมอร์สาย dark กันโดยเฉพาะเลยละค่ะอ่ะทีนี้นะคะมาดูตัวกล้องกันบ้าง กล้องที่เขาให้มาค่ะ ก็จะเป็นความละเอียดระดับ เอช ดี นะคะ สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที ดีไซน์ด้านในตัวเครื่องค่ะ เขาก็ยังคงใช้เป็นอลูมิเนียมสีดำนะคะ ก็จะได้ทั้งในเรื่องของความสวยงาม แล้วก็ความคงทนแข็งแรงด้วยนี่ ส่วนตัวคีย์บอร์ดค่ะ ก็มาจากทาง Steel Series นะคะ แล้วก็ความพิเศษของมันก็คือตัวนี้แหละค่ะ เป็นเรื่องของ Silver Lining Print นะคะ ก็คือว่ามีการยกตัวคีย์บอร์ดเนี่ยขึ้นมาค่ะ แล้วก็เจาะทะลุเอาไว้นะคะทำให้เราสามารถมองเห็นความสวยงามของไฟ แอล อี ดี ได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ซึ่งโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่เป็นสีขาวนะคะ แล้วตัวคีย์บอร์ดเขาก็มีภาษาไทยมาให้ใช้งานค่ะ แล้วตรงโซนนี้ก็มี numpad มาให้ใช้งานด้วย ส่วนความสว่างของไฟค่ะ เราสามารถปรับจากคีย์บอร์ดนี้ได้เลยด้วยเหมือนกันนะคะ เลเวลที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เนี่ยเป็นระดับที่สว่างที่สุดและ แล้วมันก็สามารถปรับได้ทั้งหมดเนี่ยสามระดับค่ะ เดี๋ยวเมย์ทำให้ดูนะคะ ก็คือจะเป็นระดับที่อันนี้หนึ่งนะคะ สอง แล้วก็สามค่ะ แล้วก็ปิดไป ถัดมาด้านบนค่ะ ก็จะมีปุ่มมาให้ใช้งานอีกสามปุ่มนะคะ ปุ่มแรกสุดเนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะถัดมานะคะจะเป็นปุ่มสำหรับเรียกแอปพลิเคชัน Dragon Gaming Center ค่ะ ที่เอาไว้ใช้ในการมอนิเตอร์เครื่องนะคะ แล้วก็setting ต่างๆค่ะ ส่วนปุ่มสุดท้ายเนี่ยเป็นปุ่มเปิด Cooler Boost สาม พอเรากดปุ๊บค่ะ นี่ เสียงนะคะมันก็จะดังขึ้นค่ะจากรอบพัดลมที่มันหมุนเร็วขึ้น แล้วตรงบริเวณนี้ค่ะเขาก็มี touchpad มาให้เราใช้งานนะคะ ซึ่งก็จะแยกปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาไว้ชัดเจนค่ะอ่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสเปคของเขาเนี่ยจะมีอะไรมาให้บ้างสำหรับสเปคของเจ้า จี พี หกสอง หก คิว เอฟ Leopard Pro ตัวนี้ค่ะ ซี พี ยู นะคะมาพร้อมกับตัว i เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช คิว ค่ะ codename ของมันก็คือ Skylake นั่นเอง สัญญาณนาฬิกาจะอยู่ที่ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ นะคะ สามารถ Turbo Boost ได้ถึง สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ เลย Cache แอล สาม หก เมก สี่ Core แปด Thread ส่วนตัวเมนบอร์ดค่ะ แน่นอนว่าต้องใช้เป็นของ MSI นะคะ แรมใส่มาให้ทั้งหมดเนี่ย แปด กิกค่ะ เป็น แรม ดี ดี อาร์ สี่ ส่วนตัวกราฟิกนะคะ นี่เขาก็ใช้เป็นขุมพลัง จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ เอ็ม ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย CUDA Core ของมันจะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ unit นะคะ Bus Width อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตค่ะ Core Clock นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ Memory Clock อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ตัว Boost Clock เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เมกะเฮิรตซ์ มาดูผล Benchmark กันบ้างค่ะ ด้วยโปรแกรม ทรี ดี Mark Fire Strike นะคะ คะแนนรวมอยู่ที่ สี่พันแปดสิบสาม คะแนนค่ะ Graphic Score เนี่ยอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยหก คะแนนนะคะ frame rate เฉลี่ยของตัว Graphic Test หนึ่ง จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์แปด เฟรมต่อวินาที Graphic Test สอง อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าหก เฟรมต่อวินาทีค่ะ ส่วน Physics Score อยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คะแนน frame rate อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าหก เฟรมต่อวินาที และสุดท้ายค่ะ Combine Test เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง คะแนน แล้วก็ frame rate จะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าสอง เฟรมต่อวินาที อ่ะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวมาลองเล่นเกมกันนะคะ กับเกม จี ที เอ ห้า ค่ะ ค่า setting ของเมย์วันนี้นะคะ จะเล่นที่ความละเอียด Full เอช ดี ค่ะ แล้วก็ refresh rate เนี่ยจะเป็นแบบ หกสิบ เฮิรตซ์ นะคะ เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ เนี่ยเปิด เอ็ม เอส เอ เอ เนี่ยเดี๋ยวปิดไปค่ะ แล้วก็ความละเอียดอย่างอื่นนะ เดี๋ยวเลื่อนลงมาดูกัน นี่ เมย์ก็จะปรับเป็น High หมดเลย เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ย มันจะเล่นเกมแล้ว feeling มันจะประมาณไหนนะ เหมือนเดิมค่ะ มุมจอซ้ายด้านบนนะคะ ตัวเลขสีส้มๆของเราเนี่ย ก็จะเป็นสถานะการทำงานของเครื่องในตอนนี้แล้วกัน อย่างตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเยอะ ยังไม่ได้โหลดมาก frame rate ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ เฟรมต่อวินาทีค่ะ ตัว จี พี ยู เนี่ยกินไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อุณหภูมิก็ไม่ได้ร้อนมากนะ อยู่ประมาณ หกสิบหก องศาเท่านั้นเอง ส่วนตัว ซี พี ยู ค่ะ ใช้ไปแค่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเก้า นะ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อุณหภูมิ ซี พี ยู อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง องศาค่ะ แรมการ์ดเนี่ย สาม กิกนะ แรมเครื่องเนี่ยประมาณ หก กิก นี่ โอ้ จะไปอยู่แล้ว พี่หัวแดงนี่ อ่ะ เดี๋ยวขอจัดการก่อนนะ เรามันคนโหดอยู่แล้ว นี่ ถ้าสังเกตนะคะ มีควันรถออกมาตรงปลายท่อด้วยนี่ ก็เก็บรายละเอียดมาได้ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็ feeling เวลาเล่นเนี่ย คือเวลาเมย์ขับรถหรือว่าเมย์เดินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือรู้สึกได้นะว่ามันแบบมันลื่นปื๊ดอะมันไม่ได้แบบหน่วงๆนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เกมที่เมย์เลือกเล่นเนี่ยมันเป็นเกม Open World เนาะ ซึ่งกินสเปคเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเพื่อนๆซื้อไปแล้วเล่นเกมนี้ได้ เกมอื่นเนี่ยเล่นได้หมดเลย แล้วก็อย่างตอนนี้ค่ะ frame rate ก็ไม่ได้ตกนะ อยู่ที่ประมาณ หกสิบ เฟรมค่ะ ส่วนการกินไฟของเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ค่ะ peak สุดๆเลยนะ ก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับประสิทธิภาพในการเล่นเกมของเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าโอ้โหฉันพึงพอใจมากเลยอย่างนี้อ่ะคุณไปซื้อเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปซื้อนะ มาดูอุปกรณ์ bundle มันก่อนสักนิดนึงค่ะ นี่เลยเขามีเป็นเซตอะแดปเตอร์มาให้ หนึ่ง ชุดนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยน้ำหนักของมันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก กิโลกรัมค่ะ พอมารวมกับน้ำหนักเครื่องนะคะ ที่อยู่ประมาณ สองจุดสี่ เนี่ยก็เท่ากับว่าประมาณ สาม โลพอดีเลยนี่ พกพาไปไหนมาไหนนะ ก็จะสะดวกค่ะ น้ำหนักเนี่ยกำลังดีนะคะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีกันบ้างค่ะ เอาที่เด่นๆเลยนะ อย่างแรกค่ะ เรื่องของระบบเสียงเขาก็มาพร้อมกับตัว Nahimic นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีการจำลองเสียงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เรียกได้ว่า surround เลย ศัตรูมาจากทิศไหนทางไหนเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถรู้ได้ก่อนเลยค่ะ เรื่องที่สองนะคะ เรื่องของภาพ นอกจากเขาจะมี Wide Angle Display ที่มีองศาในการมองกว้างแล้วเนี่ย มันก็ยังมีเทคโนโลยี เอ็ม เอส ไอ True Color ค่ะ เรื่องของสีสันเนี่ยก็จะสวยงามนะคะ แล้วก็สามารถเลือกโปรไฟล์ให้เหมาะกับการใช้งานในขณะนั้นได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ตัวนี้เขามี Killer Shield มาให้ค่ะ เราสามารถเชื่อมต่อ แลน ได้แบบเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายค่ะ เทคโนโลยี เอ็ม เอส ไอ Shift นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับโหมดการทำงานของเครื่องได้แบบง่ายๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Eco Mode นะคะ หรือว่า Turbo Mode นี่ก็ปรับให้เหมาะกับการใช้งานในขณะนั้นได้เลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็สเปคเนี่ยจัดมาให้เต็มเลย ก็คุ้มค่าตัว สามหมื่นสามพัน ของเขาเนี่ยแหละค่ะ อ่ะ แล้ววันนี้นะคะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอ็ม เอส ไอ ค่ะ ที่ส่งโน้ตบุ๊กตัวนี้มาให้เรารีวิวนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีท่านอื่นๆด้วยค่ะ เทปหน้าเมย์จะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ